สวัสดีครับเว้าจาภาษาเกษตรเป็นรายการถ่ายทอดสดๆออกจากบริเวณศาลากลางจังหวัดหนองบัวลำพู เว้าจาภาษาชาวบ้าน ยังสิเว้าจาเรื่องของการกรณีการตั้งด่านที่บ่ถูกต้อง เป็นกระแสสังคมที่บ่เกิดบ่เคยเกิดขึ้นมาก่อน หลังจากที่ข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับการตั้งด่านที่บ่ถูกต้องได้แพร่กระจายออกไป ทั้งหนังสือพิมพ์ก็ดีวิทยุก็ดีโทรทัศน์ก็ดีโทรศัพท์ก็ดี วิทยุก็ดี ก็ต้องขอบคุณ ขอบคุณสื่อต่างๆขอบคุณสังคมที่ให้ความสนใจ ก็เป็นเรื่องเล่าที่บ่เคยปรากฏมาก่อนในสังคมของประเทศไทย ที่มี บุคคลคนหนึ่งคือผมนี่เองได้เข้ามาเว้าจา ใน การกระทำของเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจร ที่อาจจะถูกต้องหรืออาจจะบ่ถูกต้อง สังคมก็เป็นผู้ตัดสินเอาเอง มีหลายมุม มีหลายกรณีที่เกิดขึ้นต่างๆกันไป แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นปรากฏแก่สังคมและก็สังคมได้รับรู้มาตลอดว่าการใช้อำนาจหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจร หรือผู้ตั้งด่านก็ดี บ่ได้ตรงไปตรงมา บิดเบี้ยว ผมให้เห็นกรณีถึง ยกตัวอย่างเช่นผู้ประกอบการ เกี่ยวกับการขนส่ง การขับรถแต่ละมือแต่ละวันน่ะ แน่นอนเพราะว่าขับเป็นอาชีพมันจะต้องมีบ้าง บ่หน่อยก็หลายแต่ว่าส่วนใหญ่ที่ถูกหลายถูกกรณีถูกใบสั่งก็ดี ถูกจับปรับก็ดีเป็นถ้ำบ้างบ่เป็นถ้ำบ้างแล้วกับประชาชนบ่มีสิทธิ์เถียงเลย เป็นยังค่อยวางสั้นค่อยบ่มีสิทธิ์เถียง หลังจากที่ท่าน ออกใบสั่งไปแล้ว ใบสั่งของท่านคือคำพิพากษา ที่ว่าตัดสินประชาชนว่าผิดเลยพวกผมไม่มีโอกาสได้ต่อสู้ นอกจากนั้นแล้วท่านก็ยังบอกว่าอายัดทะเบียนภายในเจ็ดวัน นี่คือข้อเท็จจริง เพราะฉะนั้น การใช้อำนาจที่บิดเบี้ยวบ่ตรงตามเจตนารมณ์ของกฎหมาย ก็เลยเฮ็ดให้ประชาชนทุกภาคส่วนได้รับความเดือดร้อน ท่านใช้อำนาจที่มิชอบ ท่านใช้อำนาจที่ชอบทั้งสองอย่างทั้งมิชอบทั้งชอบ ไปอายัดทะเบียนเขาบ่ให้สามารถต่อภาษีได้ เรื่องนี้มีการส่งให้กฤษฎีกาตีความโดยตัวของพวกท่านเองนั่นแหละ พยายามสองเทือสองครั้งว่าการกระทำของท่านชอบหรือไม่ชอบสุดท้ายกฤษฎีกาตีความออกมาแล้ว ว่าที่ใบสั่งของท่านน่ะ รถที่โดนใบสั่งของเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจร ปรากฏว่าสามารถต่อทะเบียนได้ เอาแล้วการกระทำของพวกท่านที่ผ่านมาล่ะ ที่มันมีชอบล่ะที่มันมีชอบล่ะ พวกท่าน รับผิดชอบกับการกระทำของพวกท่านยังไงแน่ หรือว่าบ่เป็นอย่างเลย ผมอยากให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนของผมนี่แหละครับทุกคนที่ได้รับความเดือดร้อนจากเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจร ที่ใช้กฎหมายบิดเบี้ยวนี่แหละครับ ลุกขึ้นมาสู้กันครับ เก็บเอกสารตรงนั้นไว้เอาไปฟ้องร้อง ต่อศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบ ที่ตั้งขึ้นมาสามารถฟ้องได้ทุกศาลครับ กรณีที่ออกใบสั่ง ผมยกตัวอย่างเช่น ขับรถทางขวา วิ่งเลนขวาในข้อเท็จจริงแล้ว เลนซ้ายเป็นหลุมเป็นบ่อขรุขระท่านอาศัยช่องว่างของกฎหมายตรงนี้ไง ท่านอาศัยช่องว่างของกฎหมายตรงนี้บอกว่าวิ่งขวามันสิวิ่งซ้ายยังได้ ตาแตกบ่เมื่อนบ่ รถถนนนั้นเป็นหลุมเป็นบ่อขนาดนั้น ยกตัวอย่างกรณีอีกกรณีหนึ่ง กรณีแซงขวาคือกัน ในระหว่างที่แซงอ่ะกฎหมายข้อใดให้แซงซ้ายกฎหมายมันต้องแซงขวา กรณีที่แซงขวาหลังจากแซงไปแล้วการตบซ้ายเขาเนี่ยมันจะต้องเบิ่งว่าปลอดภัยหรือบ่ปลอดภัย มันถึงระยะห่างกับรถข้างหลังบ่ แต่ว่ามือเอิญ ช่วงที่ท่านอยู่พอดีช่วงท่านจับกล้องจับหยังมาพอดี ท่านก็มองเห็นว่าเป็นการแซงขวาหรือว่าเขาซ้ายมันเขาบ่ได้ ถ้าเขาได้เขาอยู่แล้วนี่ล่ะสิ่งต่างๆเรานี่ที่เกิดขึ้นอีกอย่างหนึ่ง กรณีที่ขับรถขับล่าลูกหลานไปนำลูกเต้าไปนำ ไปเห็นพฤติกรรมของเจ้าหน้าที่ตำรวจ เท่ากับว่าสิ่งที่ท่านเรียกรับผลประโยชน์โดยชอบและโดยไม่ชอบน่ะ มันปลูกฝังถึงเจตนาของ เด็กน้อย ที่อยู่ในรถที่เห็นพ่อแม่ เพิ่นเจรจาหรือเพิ่นเว้า อาจสิซื้อความสะดวกก็ดีหรืออาจสิซื้อหรืออาจสิออกใบสั่งมาก็ดีเป็นการโต้เถียงกันระหว่างเจ้าหน้าที่ กับผู้กระทำผิดหรือบ่กระทำผิดศาลยังไม่ได้ตัดสินแต่ว่าท่านพิพากษาไปแล้วว่าผิด เด็กน้อยก็ซึมซับเอาตรงนี้ล่ะเห็นภาพที่บ่ดีของเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรส่วนใหญ่ เห็นแต่ภาพที่บ่ดีส่วนน้อยเห็นภาพ ดีส่วนน้อยเห็นภาพดี พฤติกรรมของพวกท่านน่ะ มันปรากฏแก่สังคม จนณจวบจนปัจจุบันนี้เกิดกระแสสังคมอย่างมากมาย เขามาติดตามผมก็ดีต้องขอบคุณ เขามาแสดงความคิดเห็นก็ดีใน เฟซบุ๊ก ของผมรวมถึงเขาไปอยู่ในกลุ่ม เฟซบุ๊ก ของเกรียงไกรไทยออนและเพื่อนก็ดี ผมถือว่าบ่เคยเกิดขึ้นมาก่อนกับสังคมของประเทศไทย สังคมที่มี เด็กเล็กเด็กน้อย ที่มาเป็นแฟนคลับผมอ่ะผมดีใจนะ แต่ว่าผมถามว่าสังคมได้อีหยังสังคมได้ประเทืองปัญญาสังคมได้รับรู้แม้แต่เด็กน้อยเองก็ยังถูกกระทำ กรณีที่เอาเด็กน้อยไปโรงเรียนหมวกกันน็อกกระใส่ ขอใบขับขี่ขอใบขับขี่มีใบขับขี่ขอเบิ่งสำเนาทะเบียนรถมีสำเนาทะเบียนรถมีคู่มือแล้วขอเบิ่งเล่มตัวจริงเอาทุกอย่างเลยเด็กน้อยที่ไปโรงเรียนน่ะนะเขาซึมซับเอาจากตรงนี้แหละการกระทำของพวกท่าน ผมบ่อยากก้าวล่วงถึงองค์กรแต่ว่าผมอยากเว้าถึงภาพทั่วไป ผมอยากเห็นสังคมที่มันดีขึ้น ผมบ่อยากเห็นสังคมที่มันต้องเอารัดเอาเปรียบ สังคมของผู้มีปัญญาบ่แม่นอาศัยปัญญาในในทางที่มิชอบใส่ปัญญาของเจ้าของที่มีกว่าที่ดีกว่ามากดขี่ข่มเหง กฤษฎีกาตีความออกมา ให้ความเห็นออกมาสองครั้งสองครานอกจากนั้นแล้วท่านก็ยังพยายาม สิยื่นแก้ข้อกฎหมาย ของพรบจราจรทั้งบก ว่า อยากให้ท่านมีอำนาจ นอกจากจับปรับแล้วผู้ใดบ่ ปฏิบัติตามใบสั่งให้ติดคุก หรือปรับเพิ่มมากขึ้น สังคมมันจะอยู่กันเอื้ออาทรได้อย่างไร ท่านแสวงหาอำนาจท่านมีอำนาจแล้วท่านโหยหาอำนาจมากขึ้นไปอีก ท่านเพื่อบ่คิดถึงว่าผู้ถูกปฏิบัติคือพวกผมแน่ว่าพวกผมสิอยู่จังใด กินจังใดหาเงินมาจังใด กับกฎหมายน่ะเขียนมาว่าถ้าท่านพวกท่านก็อย่าทำผิดบ่มีผู้ใดอยากเฮ็ดผิดการเฮ็ดผิดผมบอกแล้วว่าผิดโดยสันดานผิดโดยบ่ตั้งใจ เราก็ผิดการโดยบ่รู้เท่าบ่ถึงการ การให้การศึกษาแก่ประชาชนตั้งหาก การให้ความรู้แก่ประชาชนตั้งหาก การซอยกันป้องกันและ ป้องปรามตั้งหาก ที่สิอยู่นำกันได้ แต่ว่าท่านเลือกใช้ที่วิธีจับปรับ พี่น้องครับ เฮาสิร่วมตัวกัน เฮาสิหลอมร่วมกันเฮาสิเดินไปนำกัน เพื่อสิ่งที่เพื่อสิ่งที่ถูกต้องการตั้งด่านคือกัน ท่านอาศัย ช่องโหว่ของกฎหมายท่านบิดเบี้ยว เฮ็ดให้ของเจตนารมณ์ของกฎหมายบิด เบี้ยว อาศัยช่องโหว่ตรงนี้แหละครับแสวงหาผลประโยชน์อันบ่ควรได้ของพวกท่าน พวกผมถูกกระทำมาตลอดเพราะพวกผมออกมาแน่พวกท่านก็ออกมาโวยวายส่งริ้วล้อออกมาโจมตีผมต่างๆนานาโจมตีกลุ่มผมผมบอกแล้วว่ากลุ่มของผมไม่มีการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง กลุ่มที่เกิดขึ้นมาได้ เฟซบุ๊ก เกรียงไกรไทยออนไลน์เพื่อนเกิดขึ้นมาเพราะการกระทำของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่กดดันที่บีบบังคับทั้งองค์ทั้งตรงและทั้งอ้อมบ่มีผู้ใดอยากมีปัญหาหรอกครับ แต่ว่าเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกบ่มีการแก้ไขผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองก็บ่เห็น ความเดือดร้อนของประชาชนเป็นที่ตั้ง มันค่อยร่วมกลุ่มอันกันออกมาได้ขนาดนี้ขณะเดียวกันท่านก็พยายามที่จะแก้กฎหมายพยายามยื่นต่อสนช พวกผมยังบ่เข้มแข็งพอสิไปเฮ็ดฮอดขนาดนั้นแต่ว่าขอให้การกระทำของพวกท่านเนี่ยนะให้เบาบางลงก็นี่ พวกผมออกมาคัดค้านการตั้งด่านที่บ่ถูกต้องด้านที่ถูกต้องท่านเฮ็ดไป กรณีที่ท่าน ออกมา อาจสิประชดหรืออาจสิรู้หรืออาจสิบ่รู้ก็ดี ปรากฏว่าในบางพื้นที่การตั้งด่านโดยเฉพาะทั้งชลบุรีบ่อวินศรีราชาพัทยา ขอนแก่นอุดรยังหลายคือเก่า แสดงว่าพวกท่านบ่รู้สึกรู้สาถึงความเดือดร้อนของพวกผมที่ออกมาเลย สิ่งที่พวกผมสะท้อน เพื่อต้องการว่าอย่างน้อยๆกันลดเบาบางลงแต่ว่าในพื้นที่ก็ต้องขอบคุณ ในในชัยภูมิในจังหวัดชัยภูมิ หลายขึ้นก็เก่า แล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ออกหนังสือเวียนไปอีกว่าสามารถกระทำได้ แสดงว่าผู้ท่านบ่เห็นความเดือดร้อนคือบ่เอาหน้าที่การงานของพวกท่านเนี่ยที่มีตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์มีอำนาจเนี่ย เอาไปป้องกันปราบปรามยาเสพติดป้องกันโจรผู้ร้ายไอ้ขโมยบ่ดีบ่ มัดมือมัดเว้นคันพวกท่านที่มานั่งปรับยงสิบ่ต้องจ้างจ้าง เจ้าหน้าที่มือละสามร้อยบ่ต้องเอาเงินเดือนสี่ห้าหมื่นมานั่งปรับมานั่งจับยุงสิ มันเสียงบประมาณของรัฐ เสียภาษีอากรของประชาชน เงินเดือนสี่ห้าหมื่นแต่ว่ามานั่งจับปรับ มันเป็นภาพที่บ่ดี และอีกอย่างหนึ่ง ผมบ่เคยยุยงส่งเสริมให้คนเฮ็ดผิดกฎหมาย ต้องเฮ็ดถูกกฎหมายครับสังคมต้องอยู่ได้เพราะกฎหมาย ต้องอยู่ภายใต้กรอบกฎหมายเดียวกัน อันนี้เป็นรัฐธรรมนูญอยู่แล้วบ่ต้องตีเจตนารมณ์ของผมให้ผิด เบือนไป ที่สำคัญที่สุดนับต่อจากนี้ไป ถ้าผมได้ใบสั่งนะ ถ้าผมได้ใบสั่ง ผมสิบ่ไปเสียค่าปรับอ่ะ ผมอยากเข้าสู่กระบวนการของกฎหมายผมอยากให้มีคำพิพากษาที่ถูกต้อง พวกเขา ถ้าผู้ใดได้ใบสั่งครับเสียเวลาอีกนิดนึงครับ ให้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ให้มีคำพิพากษา ผมยกตัวอย่างอีกกรณีหนึ่งกรณีที่แล่นรถเนี่ย ผมมั่นใจว่าผมแล่นรถอยู่บ่เกินเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ว่ามีจราจรมีตำรวจออกมาโบกว่าแล้วก็บอกว่า ผมแล่นรถเกินกฎหมายกำหนด ตรงนี้แหละครับผมอยากรู้ว่าอุปกรณ์ของพวกท่านมาตรฐานบ่ อุปกรณ์ของท่านสามารถที่พิสูจน์ได้บ่ล่ะครับว่าของการกระทำของพวกท่านนี่มีมาตรฐานรองรับ ผมถึงบอกว่ากรณีจังซี่แล้วก็กรณีใส่วินิจฉัยที่บ่ถูกต้องกรณีที่วิ่งขวาวิ่งเฮาต้องพิสูจน์ครับเฮาบ่ต้องก้มหัวให้เขาอีกต่อไปแล้ว ต้องเอาเรื่องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมครับเข้าสู่ศาลครับ เจ้าที่ขนส่งบอกแล้วว่ามื้อนั้นถ้าเจ้าที่ตำรวจออกใบสั่งมาต่อมาต้องออกหมายเรียก ต่อมาต้องที่จริงอ่ะพนักงานสอบสวน ตามปวิอาญาอยู่แล้ว ต้องส่งฟ้องครับ เพราะว่าผมบ่ยอมรับ ผมบ่ยอมรับแต่ว่าสุดท้ายท่านก็ใช้อำนาจไปอายัดผมทั้งที่ผมบ่ผิดอ่ะผมยืนยันว่าผมบ่ผิดคือบ่ให้กระบวนการผมได้พิสูจน์แน่ กับผมแซงขวาเพราะว่ามันมีเหตุการณ์ขับขันมันบังคับอ่ะครับ ไอ้ที่ผมวิ่งขวาก็เพราะเหตุการณ์เพราะถนนมันบ่ดี กฎหมายให้โอกาสเปิดโอกาสให้พวกผมได้ต่อสู้แต่ว่าสิ่งที่ตำรวจจราจรกระทำอยู่นี่ผมผมบ่ได้ บ่ได้ต่อสู้บ่ได้พิสูจน์ตัวเองเลยว่าผิดหรือบ่ บ่ผิด แต่ว่าใส่ท่านต้องไปอายัดทะเบียนพวกผมแล้วแสดงว่าพวกผมต้องผิดต้องก้มหน้า ท่านบอกว่าปรับพันหนึ่งต้องเสียพันหนึ่ง มันต้องให้การมันต้องมีการเข้าเอาเรื่องต่างๆเราเนี่ยเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเพื่อนำสืบ เพื่อให้มีคำพิพากษาของศาลตัดสินเป็นที่ยุติสิเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็สร้างถ้าศาลตัดสินแล้วเขาต้องเคารพคำตัดสินของศาลเขาต้องยุติ กระจังรถแลนแลนรถเร็วเนี่ยใบสั่งออกมาปุ๊บถ้าผมบ่ปฏิบัติตามใบสั่งอายัดทะเบียนแล้วมันเท่ากับว่าท่านพิพากษาให้ผมยอมรับเถียงกับบ่สู้เถียงกับบ่ฟัง ผมก็อยากรู้คือกันว่า เครื่องอุปกรณ์ของท่านน่ะมีมาตรฐานเท่าใด แล้วในการตรวจจับมันเป็นมาตรฐานจังได นี่ต้องพิสูจน์ พี่น้องครับต่อสู้ ถ้าได้รับใบสั่งก็ต้องไปเสียหัวมันบัดนี้ เอาร่วมกลุ่มกันมาแล้ว เขาต้องสานต่อเจตนารมณ์แล้วก็กลุ่มเกรียงไกรไทยอ่อนและเพื่อนเป็นกลุ่ม เฟซบุ๊ก ที่ตั้งขึ้นมาเพื่อการคัดค้านการตั้งด่านที่บ่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเรื่องการเมืองบ่เกี่ยวบ่ต้องเอาการเมืองเข้ามา เรื่องต่างๆที่บ่เกี่ยวข้องกับการตั้งด่านกับตำรวจจราจรบ่ต้องเอาเข้ามาต้องขอร้องทุกท่าน แต่ว่าขันที่โพสเป็นการส่วนตัวโพสไปบ่เป็นหยัง แล้วก็เกี่ยงเรื่องกับภาพซ้ำๆเก่าๆที่ที่ไปละเมิดของคนอื่นอันนั้นขออนุญาตที่บ่ อนุมัติโพสนะครับอ่าก็หวังว่าเข้าใจ อ่ามื้อนี้สิมีธุระสิมีธุระ มีภารกิจสิไปทั้งอุดรถ้ามีโอกาสก็สิได้ไปเบิ่งทั้งคุณน้ำ อีกสักพักนึงนี่แหละครับเอาขอได้รับความขอบคุณครับจากผมนายเกรียงไกรไทยออนขอบคุณครับสวัสดีครับ